จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวของดาราหลายๆคนนะครับที่จะมีโอกาสได้จะมาร่วมงานกับทางช่องวัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีการยืนยันจากคุณป้อนนิพนธ์นะครับผมหนึ่งในผู้บริหารของทางช่องวันแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีข่าวว่าเอ้ยปุ๊กลุกฝนทิพย์เนี่ยจะมาเล่นกับทางช่องวันประกบเจษหรือเปล่านะครับและปัจจุบันเนี่ยทางคุณป้อนเนี่ยก็ได้ออกมาเผยแล้วว่ามีโอกาสที่จะมาร่วมกันนะครับผมอ่ะเป็นอะไรมายังไงยืนยันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันทั้งกรณีของปุ๊กลุกเจษนะครับผมที่ว่าจะมีละครคู่กันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งนักแสดงที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงนั่นก็คือเคนภูมิภูมินะครับซึ่งก็มีข่าวว่าจะมาร่วมกับทางช่องวันเช่นเดียวกันโอเคเครดิตข่าวที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับผมมาจากทางสยามดารานะครับซึ่งหลายๆคนนะครับผมมีความสงสัยเมื่อมีภาพเนี่ยหลุดออกไปนะครับผมว่าทางคุณป้อนนิพนธ์เนี่ยได้ร่วมทานข้าวกับทางเคนภูมิภูมิเอเธอร์นะครับแล้วก็ธันวาสุริยจักรกับแฟนสาวอย่างกรีนอัษฎาพรพวกเขาเนี่ยนั่งกินข้าวกันนะครับผมแต่คุณป้อนนิพนธ์ก็บอกว่าไม่มีอะไรนะครับผมวันนั้นเนี่ยก็แค่แบบว่าไปงานแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทานข้าวพูดคุยกันเฉยๆนะครับซึ่งคนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ถามว่ามีโอกาสที่จะชักชวนมาร่วมงานกันไหมคุณป้อนเนี่ยก็บอกว่ากรีนเนี่ยร่วมงานด้วยกันอยู่แล้วแต่ธันวาเนี่ยยังไม่หมดสัญญาเราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับผมก็ทำได้แค่อยู่นิ่งๆเคนส่วนเคนนะครับมีการคุยโปรเจกต์กันไว้หนึ่งเรื่องกำลังดูเรื่องนี้อยู่ว่าเขาจะ match กับใครบ้างนะครับคือต้องดูหลายๆอย่างว่าเคนเนี่ยเหมาะกับทางช่องวันเนี่ยบทแบบไหนได้เขาเนี่ยเล่นอะไรได้บ้างมันจะต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อให้มันเนี่ยเหมาะกับตัวเขาแล้วก็กับทางช่องวันนะครับซึ่งทางคุณป้อนเนี่ยก็บอกว่าเคนเนี่ยจะได้รับบทใหม่ๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวทางคุณป้อนเนี่ยจะหา character ให้กับเคนในการเวิร์กช็อปการแสดงให้ได้ดีที่สุดนะครับส่วนทางปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับผมที่ได้ยินข่าวว่าจะมาร่วมงานกับทางช่องวันคุณป้อนบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าทางช่องวันกับทาง พี พี ที วี เนี่ยเหมือนบ้านพี่บ้านน้องมันก็เลยคุยกันง่ายเขาเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับ พี พี ที วี อยู่แต่ก็สามารถมาเล่นให้กับทางช่องวันได้อันนี้คือเราได้ตรวจสอบสัญญาของเขาแล้วว่าสามารถเล่นกับเราได้นะครับอ่ะอันนี้ยืนยันนะครับผมว่าปุ๊กลุกเนี่ยจะมาเล่นกับทางช่องวันแล้วทางคุณป้อเนี่ยบอกว่าปุ๊กลุกเนี่ยเหมาะกับแนว modern modern นะครับตอนที่อยู่ช่องเจ็ดเนี่ยปุ๊กลุกนะครับผมเล่นละครให้กับทางพี่ธงชัยกับค่ายพอดีคำส่วนมากเนี่ยจะได้เล่นเป็นดราม่าแล้วก็พีเรียดนะครับผมแต่ว่าคุณป้อเนี่ยมองเห็นในตัวของปุ๊กลุกว่าเหมาะกับ modern คลาสสิกอะไรอย่างนี้มากกว่าก็เลยจะดูก่อนว่าจะมีบทไหนนะครับผมที่เหมาะกับปุ๊กลุกคืออยากจะเปลี่ยนให้ปุ๊กลุกเนี่ยมาเล่นแนว modern modern นะครับอ่ะอันนี้เป็นข่าวของนักแสดงที่จะมาร่วมงานกับทางช่องวันอย่างเคนภูมิภูมิแล้วก็ปุ๊กลุกนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบอีกข่าวหนึ่งนะครับผมมาอ่านให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับกรณีของปุ๊กลุกแล้วก็เจษนะครับอันนี้เครดิตข่าวจากทางดาราเดลี่นะครับดาราเดลี่เนี่ยเขาก็ได้มีการ สอบถามคุณป้อนนิพนธ์เช่นเดียวกันเกี่ยวกับกรณีที่จะชวนปุ๊กลุกมาร่วมงานกับทางช่องวันนะครับคุณป้อนเนี่ยก็ได้บอกเหมือนเดิมนะครับผมว่าได้คุยเอาไว้จริงๆนะครับผมเกี่ยวกับการที่จะเอาปุ๊กลุกเนี่ยมาเล่นละครให้กับทางช่องวันจริงแต่ว่าถามว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นเจษหรือเปล่าคุณป้อนเนี่ยไม่ได้ตอบนะครับผมยิ้มพร้อมแย้มว่าอาจจะนะครับอาจจะนะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็อาจจะไว้ก่อนนะครับผมแล้วเขาเนี่ยก็ถามต่อและนักแสดงท่านอื่นล่ะอย่างขวัญอุสามณีเนี่ยมาร่วมเล่นได้ไหมนะครับคุณป้อนนิพนธ์เนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรที่มันไม่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยก็สามารถเป็นไปได้เปิดรับอยู่แล้วนะครับซึ่งคุณป้อนเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายว่านักแสดงเนี่ยโตมากแล้วนะครับผมก็เล่นได้หลายๆที่เนี่ยน่าจะดีมากกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับนักแสดงหลายๆคนนะครับผมที่มีโอกาสที่จะไปร่วมกับทางช่องวันซึ่งกรณีของเคนเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะร่วมอยู่แล้วนะครับส่วนของปุ๊กลุกเนี่ยกำลังหาเรื่องหาบทอยู่และจะได้ประกบคู่กับเจษจริงๆนั้นไหมนะครับผมก็ทางคุณป้อนเนี่ยบอกว่าอาจจะนะอ่าส่วนธันวาสุริยจักรนะครับผมคือคนนี้ยังมีสัญญากับทางช่องเจ็ดสีเพิ่งต่อไปหมาดๆเขาคงไม่ได้ไปอย่างแน่นอนนะครับโอเควันนี้มาเล่าข่าวกันนิดๆหน่อยๆนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ